ถ้าดูดีๆข้างหลังอะครับกล่องบางบางอันมันจะไม่มีเนี่ยครับวันที่ผลิตแต่บางอันมันจะตีอะครับ
อ๋อ แล้วไอ้กล่องนี้ก็
ครับ ก็มีสั่งมาอยู่ข้างในซอกสั่งมา
มาจากจีนเหมือนกัน
แต่ไอ้กล่องนี้น่าเชื่อว่าผลิตในเมืองไทย
ครับอ่าเชิญ เมืองเมืองไทยครับเชิญเชิญ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราขายในไทยจะเป็นทรงนี้นะครับเป็นเป็น
อ๋อถ้าถ้าไอเป็นทองนี่คือเป็นทรงนี้
หมายถึงว่าตัว
แม่เอาอะไรมาเอาอะไรมาสองกล่อง
ขนาดใหญ่ขนาดหนึ่งกิโล
อ่า นี่เป็นแพ็คถุงใหญ่
ไซส์ ไซส์ไซส์นี้จะขายขายทางการตลาดไม่ค่อยดี ถ้าไซส์
ลองชิมอะไร
ต่อไปตั้งแต่ทำเป็นที่เป็นห้าร้อยห้าร้อยกรัม คนเนี้ยนะ ชื่อเล่นชื่อ
ครับจีนจีนจีนเขาสั่งมาจากจีนครับแล้วเป็นตัวครับแล้วก็มีร้านขายครับ.